ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3วันนี้นะครับเรามาติดตัว IROAD FX2 เสร็จแล้วจะเห็น เมนูทั้ง 3 เมนูนะครับ เมนูแรกคือดูสดนะครับ ภาพณตอนนี้ ตรงกลางคือดูย้อนหลังนะครับ ฝั่งขวาสุดคือ Setting วันนี้นะครับเรามาติดตัว IROAD FX2 นะครับ เป็น กล้องเกาหลีนะครับ ตัวนี้เป็น Full HD หน้าหลัง แล้วก็เป็นกล้องที่ประกันศูนย์ไทย 3 ปีนะครับ ดังนั้นเอาราคาเนี้ยหาร 3 ปีเลย คุ้มมาก สวัสดีครับผมบอทจากพัทธิราไอทีนะครับ คลิปนี้จะมาดูการติดตั้งตัวกล้อง IROAD รุ่น FX2 นะครับ กับรถ BMW Series 3 นะครับ ตัวนี้เป็น BMW 330e เป็นรถไฮบริดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกัน 330e นะครับ เป็นรถไฮบริด ใช้กล้อง IROAD รุ่น FX2 นะครับ เป็นกล้องแบบที่ไม่มีหน้าจอนะครับ ตัวนี้ FX2 หน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวกล้องนะครับ แสดงผลผ่านมือถือได้นะครับ มี Wi-Fi ชัดเจน แล้วก็ รองรับ โหมดจอดรถแบบเต็มรูปแบบ คันนี้เป็น BMW นะครับ ใช้ตัวสายต่อไฟแบบ OBD2 นะครับ ซึ่งจะทำให้ ไม่หมดประกันศูนย์นะครับ ก็ เรื่องของ BSI ประกันเขาค่อนข้างจุกจิกในเรื่องต่างๆ ในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับ ก็ ถ้าใช้สาย OBD2 ตัวเนี้ย มันก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปดัดแปลง ไม่ต้องไปเข้าฟิวส์บ็อกซ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างเสียบสายเก็บสายใช้งานได้เลยนะครับ ใช้โหมดจอดรถได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งตัว BMW คันนี้กันนะครับ กล้อง IROAD เราติดอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ คันนี้เพื่อไม่ให้เกะกะสายตาคนขับนะครับ อันนี้ข้อควรระวัง ไม่ควรติดบริเวณไข่ปลาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น กล้องติดรถยนต์รุ่นไหนก็ตาม ไม่ควรนะครับติดแบบ 3M ติดอะไรก็ได้ไม่ควรติดบริเวณไข่ปลานะครับเพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้ติดกล้องติดรถยนต์แล้วมันจะลอกฟิล์มออกมาถ้าไปติดนะครับติดได้อย่างเต็มที่คือพวก Easy Pass Bluetooth เข้าหมู่บ้านนะครับประเภทพวกนั้น นอกนั้นติดด้านอื่นให้หมด มาดูกันวิธีการติดตั้งกัน ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ วางตำแหน่งของสายของกล้องนะครับแล้วก็ แนวทางการเดินสายต่างๆก็ยังเห็นมีสายอยู่นะครับพอเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ไม่มีสายให้เห็นนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังก็มีตรงนี้ก็เข้าท่ออ่อนให้เรียบร้อยแล้วนะครับสายเราเก็บขึ้นด้านบนนะครับทั้งหมด ก็ยาวไปถึงข้างหลังเลย กล้องหน้าก็ ปรับองศาเลนส์ได้ กล้องตัว IROAD FX2 ตัวนี้นะครับเป็นกล้องแบบ Full HD ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็ ข้อดีของมันคือตัวภาพที่ มันส่งภาพออกมาเนี่ย มันมีระบบ X-Vision อยู่นะครับก็คือระบบ ปรับแสงระบบ Night มันมีระบบ Night Vision อยู่นะครับระบบนี้มันจะ ชดเชยแสงให้เวลาที่เราเข้าในที่มืดนะครับ ตัวเนี้ย ถึงบอกว่าใครจะใช้กล้องระดับราคาแตะหมื่น iRoad FX2 เนี่ยคุ้มค่าที่สุดนะครับกล้องหน้ากล้องหลัง Full HD ทั้งคู่ มีระบบจอดรถมาในตัวนะครับถ้าเป็นรถ BM Mazda CX-30 ก็แนะนำให้ใช้ปลั๊ก OBD2 นะครับเพื่อลดปัญหาการที่จะต้องไปเถียงกับเรื่องของประกันศูนย์นะครับตัวนี้ตอนนี้เราเดินด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายมาด้านข้างแล้วเดี๋ยวจะเก็บสาย ทางด้านหน้าและด้านหลังแล้วก็ติดกล้องหลังกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัว BMW 330e ตัวนี้นะครับเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างภาพออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ เป็นภาพจาก ตัวกล้องหลังนะครับ ภาพนี้ เป็นภาพจากกล้องหลังกล้องหลังก็เป็นทรงแคปซูลนะครับ ติดที่กระจกด้านหลัง เราก็สามารถปรับองศาก้มเงยได้นะครับแล้วก็สายก็เก็บเข้าตามระบบ สายกล้องหลังของ iRoad นะครับ ถ้าเป็นตัว FX2 ก็จะเป็นแบบ Micro USB นะครับก็ เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ดูแล้วว่าสวยงามใช้งานได้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเก็บสายที่เหลือไว้ด้านข้างนะครับสำหรับ ตัว BMW 330e ตัวนี้นะครับ โดยกล้องหลังผมก็จะใส่ท่อสั้นๆไว้เส้นหนึ่งนะครับ ไว้กำกับ ว่า ตรงนี้คือ สายกล้องหลังที่โผล่ออกมานะอะไรประมาณนี้ นะครับ ไม่ใส่ก็ได้ไม่มีอะไร นะครับ แต่ใส่ไว้ก็ดีในระดับหนึ่ง ใส่ไว้ก็จะมีท่ออยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่ใส่ไม่มีอะไร ก็จะเห็นว่า เป็นสายกล้องหลังนะ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาด ครับทุกตำแหน่งที่เราจับ ตอนนี้ติดตั้งกล้อง iRoad FX2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับรถ BMW 330e ตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้ สำหรับกล้อง IROAD FX2 ตัวนี้นะครับสำหรับ BMW 330e หรือ BM รุ่นไหนก็ตามที่ยังมีประกัน BSI อยู่นะครับ แนะนำให้ใช้สาย OBD2 นะครับ ในการจ่ายไฟให้กับกล้องนะครับ แทนตัว Hardwire Kit ที่ให้มาในกล่องนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหากับ BSI นะครับ ลูกค้าท่านใด สนใจนะครับ ติดต่อ ร้านของเราได้นะครับสำหรับการติดตั้งกล้องนอกสถานที่ตอนนี้ IROAD FX2 นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า วิธีการใช้งานนะครับตัว IROAD FX2 ตัวนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า iRoad XView นะครับ ตัวนี้เป็น Official นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ทาง J1 นะครับ ก็คือทางผู้ผลิต iRoad เนี่ยออกแบบมานะครับ เสร็จแล้วเราเปิดแอป นะครับ เปิดแอปเข้ามาแล้วจะเห็นว่า ด้านล่างนะครับ มันให้ select camera model select dashcam model นะครับ พอเรากดปุ๊บ นะ เราก็มาเลือกตัว FX2 นะครับ รุ่นของเรา FX2 เสร็จแล้วมันก็จะให้กด next กด next กดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วดูว่าข้างบน มี Wi-Fi ของ IROAD FX2 ไหม ถ้ามี กดเชื่อมต่อเลย นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วรหัสผ่านของมันคือ แถวที่เป็นตัว Q นะครับ ถึงตัว P ใส่เรียงไปเลย นี่นะครับ ก็ตรวจสอบดูว่าใส่ถูกไหม เปิด นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเชื่อมต่อ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็น Android นะครับ รอมันถามสักนิดนึง เพราะว่า Wi-Fi พวกนี้เป็น Wi-Fi Direct ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะถามเลยว่า เราไม่มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต เราจะเชื่อมต่อไหมนะครับ เราก็ยืนยันเชื่อมต่อ นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ back กลับไปเข้าแอป มันจะเรียก การเชื่อมต่อกล้องขึ้นมานะครับ ทีนี้มันก็จะถามเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ อันนี้ถ้าเราใช้ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องอัปเดตก็กด cancel เลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะอัปเดต ต้องสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับ อันนี้ผมจะ cancel ไปนะ เสร็จแล้วจะเห็น เมนูทั้ง 3 เมนูนะครับ เมนูแรกคือดูสดนะครับ ภาพณตอนนี้ ตรงกลางคือดูย้อนหลังนะครับ ฝั่งขวาสุดคือ setting นะครับ ในที่นี้จะเข้าไปดูภาพสดให้ก่อน พอกดไปปุ๊บ จะเป็นภาพจาก ด้านหน้าของรถนะครับ ด้านหน้าของรถนะ โอเค ภาพด้านหลังก็กดตรงด้านล่างขวามือที่จะมีตัว F อยู่สีเขียวๆนะครับ กดครั้งหนึ่งจะเป็นตัว R มันจะแสดงผลจากกล้องหลังให้นะครับ กล้องหลังจะเป็นแบบนู้นนะครับ ทีนี้กลับมานะครับ อันนี้เป็นการดูภาพแบบเรียลไทม์หรือภาพสดๆนะตอนนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะดูย้อนหลัง เราอยากจะดูย้อนหลังนะครับ เรา back ออกไปก่อน เรามาหน้านี้เสร็จ กดที่ recording list นะครับ มันก็จะประมวลผลออกมาให้ว่าใน Memory เนี่ย บันทึกอะไรไว้บ้างนะครับ เห็นไหมครับ บันทึกเป็นเวลาไว้ทั้งหมด เราจะดูที่เวลาเท่าไหร่นะครับ ขณะนั้น รถใช้โหมดอะไรอยู่ โหมด driving นะครับ นี่โหมด driving อยู่ ก็คือโหมดขับรถอยู่ เห็นไหม เราจิ้มมา สมมุติว่าเราจิ้มมาปึ๊บ นะครับ กด play video เราก็จะเห็นภาพ นะครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้า ทุกคนชอบถามว่าเอาแล้วจะดูภาพจากกล้องหลังย้อนหลังยังไง ก็เหมือนเดิมกดที่ด้านบนที่มีตัว F อยู่ให้เป็น R เสร็จแล้วมันก็จะเป็นภาพกล้องหลังณขณะนั้นนะครับ กดอีกครั้งนึงก็กลับมากล้องหน้า นี่เราก็เลื่อนดูเราอยากจะ ดูเวลาอื่น เราก็เลื่อนข้างล่างเลย ไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกนะครับ ทีนี้ back ออกมา กรณีเราอยากจะดูโหมดตอนที่จอดรถอยู่ เรามาดูที่อีเวนต์ก็ได้ ปึ๊บ ว่าอีเวนต์ตอนที่เราจอดรถอยู่เนี่ยกล้องจับอะไรได้บ้างนะครับ สมมุติผมกดลงไป ตึบ play วิดีโอดู ขณะนี้กล้องจับความเคลื่อนไหวได้ ก็ไปดูว่าอะไรเคลื่อนไหวนะครับ นี่เขามีผมทำงานอยู่เสียบกล้องอยู่ นะครับ มันจับความเคลื่อนไหวได้มันก็เลย record นะครับ เราอยากจะดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลด แค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ ใช้งานเบื้องต้นนะครับ เวลาเรา back ออกก็ back อย่างนี้ ออกมาเลย setting อยู่ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นผม setting ไว้ให้หมดแล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะดูก็คือตัว Event กดเข้าไปมันก็จะเป็นการเรื่องตั้งค่าเรื่องของการระบบจอดรถนะครับ เราก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วเราก็ back ออก ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงกล้องมันจะ reboot ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ออกได้เลย นะครับ เสร็จงานเราก็ ออกหน้าปกติได้ ปลั๊ก OBD นะครับ จะเสียบอยู่ตำแหน่งนี้ จะเห็นได้ว่ามันไม่มีการ ดัดแปลงใดๆนะครับ ไม่มีการ ตัดต่อสายใดๆ ไม่มีการเสียบสายนะครับ เสียบด้วยพอร์ต OBD2 ตรงนี้ นะครับ ซึ่งเป็น ปลั๊กโดยเฉพาะของ iRoad นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้การใช้งานกล้อง สำหรับรถที่มีประกันของศูนย์ ประกันของศูนย์ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น ใช้ปลั๊กตัวนี้จบนะครับ ใช้งานได้